สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ทริป ไม่เอาดิอย่าหัวเราะดิจริงจัง
ครับผม
ทริปพัทยาพาเพลินครั้งที่4ครับ เราวันนี้วันที่2แล้ว
23
วันนี้วันที่23เนาะ
4 5 6
ไหนยังอีกเดี๋ยววันนี้ เรื่องแผนการเรายังไม่ได้คิดกันเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้ฝนลงครับ แบบก็ ฝนลงอ่ะฝนลงอ่ะ มาตกอะไรกันวันนี้วะเนี่ยฮะ
วันนี้มาเที่ยวหรือมาทำไม
ตอนวันมาก็ร้อนจังเลย ขามานี่แดดก็ดีจังเลยตกอะไรวันนี้เนี่ยฮะ ใช่เรื่องไหม เมื่อกี้ไปทานข้าวมาครับ วันนี้กลับมาถึงที่พักแล้ว เมื่อวานใช้เวลาปั่นเท่าไหร่กาฟิล
8 ชั่วโมง 24 นาที
เวลาที่ล้อทำงานประมาณ8ชั่วโมงกว่าๆนะครับ โหยุ่งมากเลย
ระยะทาง
งานเพื่อนๆนัดออกกล้องหน่อยดิ ใส่เกงในปะเนี่ย
ไม่ใส่
ไหนดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งไว้ใจพวกมึงไม่ได้
เดี๋ยวนะ
อะไรเปามองกล้องหน่อย เปาครับเปา เย่เย่
กินอย่างบอยแบนด์เลยทีเดียว
ชัยไปหาชัยก่อน
เอ้ยน้ำกูเหลือเกิน
ชัย ลูกชัยนี่ลูกชัยครับ
โอ้ยเย็น
ไงกินส้มตำอร่อยป่ะ
ถามใครเนี่ย
สองคน
กันนั้นอ่ะ
นั่นไหน โกโลเตเลลิตา นี่ครับ หลับ
อะไรนะความผิดพลาดของทริปนี้มีอะไรบ้างนะ
เอา
เยอะ
เยอะ
รู้ว่าน้องเข้ามา
เวลาที่จำกัด ความเหนื่อยล้า
บัตร ATM โดนอายัด
บัตร ATM เพื่อนโดนอายัด สวยมาก
มาอายัดตอนมาเที่ยว
มาอายัดอะไรตามมาเที่ยววะเนี่ย
เซเว่นก็ปิดไอ้ห่า
ไปเซเว่นเมื่อกี้ไปเซเว่นไฟดับ เสียง UPS ร้องงางเงงก็ไปเลือกของกัน กลับมาถึงแคชเชียร์แม่งปิด ไฟดับ UPS ก็ทานหมด ครับซวยไป ตอนนี้ก็กำลัง คิดอยู่ว่าจะเอายังไงกันดี
เกะกะ
โอเคก็เนาะไม่มีอะไรครับ
ไม่เกลียดกู
เดี๋ยววันนี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆว่าจะยังไงต่อ โอเค วันที่2แล้ววันที่2แล้ว เจอกันครับ